หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าเราสวดมนต์ทุกวัน เจริญสมาธิ ทำความดี ทำทาน ช่วยเหลือคนอื่น แต่ไม่อธิษฐานอะไรเลย บุญจะเกิดไหม แล้วผลบุญจะไปถึงเราไหม หรือเรากำลังเสียโอกาสบางอย่างไปโดยไม่รู้ตัว หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านมักสอนว่า การทำความดีและสวดมนต์เป็นพื้นฐานของชีวิตที่ดี แต่ถ้าเราขาดการอธิษฐาน บุญนั้นอาจยังไม่ไปสู่เป้าหมายที่เราอยากให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่า การทำความดีแม้ไม่อธิษฐาน บุญก็ยังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน การสวดมนต์ทำสมาธิหรือเจริญภาวนา เป็นการสร้างพลังใจให้สงบ มั่นคง และเข้มแข็งทำให้จิตใจของเรามีสมาธิและพร้อมรับสิ่งดีๆ ส่วนการทำทาน ช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปันสิ่งที่เรามี เป็นการสร้างบุญกุศล ทั้งต่อตนเองและต่อสังคมรอบตัว นี่คือพื้นฐานสำคัญของชีวิตที่ดี ซึ่งหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเน้นอยู่เสมอว่า บุญเกิดจากการทำดี ไม่ต้องรอผล แต่บุญที่เกิดขึ้นเปรียบเสมือนน้ำเต็มขัน หากเราไม่อธิษฐาน น้ำนี้ก็จะไหลไปโดยไม่ถูกจุด หรือไม่ตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการทำให้บุญอาจไม่ส่งผลเต็มศักยภาพที่ควรเป็น การอธิษฐานคือการกำหนดทิศทางให้บุญ การอธิษฐานไม่ใช่เพียงแค่ขอให้ได้ตามใจปรารถนา แต่เป็นการกำหนดทิศทางให้บุญไหลไปสู่ผลที่ต้องการอย่างชัดเจน ลองนึกภาพง่ายๆ คุณมีขันน้ำเต็มไปด้วยน้ำ แต่คุณอยากรดต้นไม้ที่กำลังเหี่ยว หากคุณไม่เอาน้ำไปตรงจุด น้ำก็จะไหลไปทั่วไป ไม่ช่วยให้ต้นไม้ฟื้น แต่ถ้าคุณตั้งใจและชัดเจนว่า ขอให้บุญนี้ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโต แข็งแรงและงดงาม น้ำก็จะไหลไปตรงเป้าอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับบุญของเรา ดังนั้นการอธิษฐานจึงไม่ใช่ทำความดีแล้วปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่เป็นการตั้งใจอย่างลึกซึ้งให้บุญเกิดผลสูงสุด ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ทำไมบางคนสวดมนต์ทุกวัน แต่ชีวิตไม่เปลี่ยน หลายคนสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน ทำสมาธิ ทำทาน ช่วยเหลือผู้อื่น แต่กลับยังรู้สึกว่าชีวิตไม่ดีขึ้น ปัญหายังเหมือนเดิม หรือไม่ได้รับผลบุญอย่างที่หวัง สาเหตุหลักตามคำสอนของหลวงปู่ดู คือขาดเจตนาชัดเจนในการอธิษฐาน หลายครั้งเราทำความดีเพราะเคยชิน หรือสวดมนต์เพราะรู้สึกว่าต้องทำ แต่ไม่ได้ตั้งใจให้บุญนั้นไหลไปสู่เป้าหมายที่ต้องการจริงๆ นอกจากนี้จิตใจที่ฟุ้งซ่านขาดสมาธิขณะสวดมนต์หรือทำสมาธิก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้บุญไม่ส่งผลเต็มที่ การสวดมนต์เพียงอย่างเดียว โดยไม่มีจิตตั้งมั่นหรือเจตนาชัดเจน เปรียบเสมือนน้ำเต็มขันที่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ แม้ว่าน้ำจะเต็ม แต่ถ้าไม่รดต้นไม้ น้ำก็ไม่ช่วยให้ต้นไม้เติบโต เช่นเดียวกับบุญของเรา ดังนั้น การสวดมนต์และทำความดีเพียงอย่างเดียว แม้บุญจะเกิด แต่ผลบุญอาจไม่ไปถึงเป้าหมาย หรือไม่ช่วยให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง สิ่งที่สำคัญคือ การอธิษฐานด้วยใจที่ตั้งมั่นและชัดเจน เพื่อให้บุญไหลไปสู่สิ่งที่เราต้องการอย่างมีประสิทธิภาพ หลวงปู่ดูพรหมพัญโย เคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะคำว่าความดีนั้น รวมครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักและเมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึงตัดสิ่งไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู การพบแต่ความดีนั้นสำคัญมาก ดังนั้นเวลาทำบุญครั้งใด อธิษฐานง่ายๆก็ได้ เช่นการว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะถึงแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นเราอาจเอาไปเล่นพนัน ไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พาไปนรก แม้จะมียศตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไป หรือแม้จะมีแต่คนรัก คนเมตตา แต่ถ้าหากเราไม่ดี เราก็อาจกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก คนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดีจึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดีต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญาแม้จะเกิดมาจน ก็ใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็ใช้ปัญญาทำงาน หายศตำแหน่งมาได้ไม่ยาก หรือแม้จะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญา รู้จักพูดจา ใครๆก็จะหันมารัก ที่สำคัญคือ เมื่อมีปัญญาก็รู้ว่า ความชั่วไม่มีประโยชน์และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำ ดังนั้นจึงเป็นผู้มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ส่วนคำว่า นิพพานะปัจจโยโหตุ ที่โบราณอาจารย์ท่านให้อธิษฐานแบบนี้ ก็แปลว่า จงเป็นพลวปัจจัยแก่การเข้าถึงนิพพาน เพราะชีวิตในสังสารวัฏอันยาวไกลนี้มันแสนอันตราย ด้วยอวิชชาที่ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลายทำให้ชีวิตหลงผิดไปทำผิดพลาด จึงต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อที่จะทำให้เราพ้นทุกข์อย่างแท้จริง การอธิษฐานช่วยชีวิตได้อย่างไร การอธิษฐานไม่ใช่เพียงการขอให้ได้สิ่งที่เราปรารถนา แต่เป็นการชี้ทิศทางให้บุญไหลไปสู่เป้าหมายอย่างชัดเจน บุญที่เกิดจากการอธิษฐานด้วยใจตั้งมั่น จะช่วยให้ชีวิตของเรามีคุณภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด เช่น มีสติปัญญาในการตัดสินใจ บุญที่อธิษฐานช่วยให้จิตใจเราแจ่มใส มองปัญหาได้รอบด้าน และตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ผ่านอุปสรรคในชีวิตได้ง่ายขึ้น การตั้งจิตอธิษฐานทำให้พลังใจมั่นคง ลดความหวั่นไหวและความเครียดเมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก มีพลังใจและความสงบเมื่อเผชิญปัญหา บุญช่วยเสริมความเข้มแข็งทางใจทำให้เราไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ลบหรือสถานการณ์ท้าทาย ช่วยผู้อื่นและตัวเองได้รับผลบุญพร้อมกัน การอธิษฐานที่ชัดเจนและไม่โลภจะทำให้บุญไหลไปสู่ตัวเราและผู้ที่เราต้องการให้ได้รับประโยชน์พร้อมกัน พูดง่ายๆคือ การอธิษฐานเปรียบเหมือนการชี้เข็ม เข็มทิศให้บุญ น้ำเต็มขันที่พร้อมจะรดต้นไม้ ก็จะไหลไปตรงเป้าหมาย ช่วยให้ผลบุญเกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อตัวเราและผู้อื่น สุดท้ายนี้ อยากให้เข้าใจว่าการทำความดีและการสวดมนต์ย่อมเกิดบุญแน่นอน เพราะทุกการกระทำที่มีเมตตาและศรัทธาย่อมสร้างพลังแห่งกุศลขึ้นในใจเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเราทำแล้วไม่อธิษฐาน บุญนั้นก็ยังมีอยู่ เพียงแต่อาจไม่ส่งผลตรงตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ ในทางกลับกัน เมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานอย่างชัดเจน บุญที่เกิดขึ้นจะเหมือนได้รับทิศทาง มันจะไหลไปสู่ผลที่สูงสุด เหมือนน้ำที่ถูกเทไปยังต้นไม้ที่ต้องการจะรด แต่สิ่งสำคัญคือ การอธิษฐานต้องไม่เจือด้วยความโลภ หากเราตั้งใจอธิษฐานด้วยใจบริสุทธิ์ เพื่อความดีงามทั้งต่อตัวเราและผู้อื่น บุญนั้นจะส่งผลอย่างกว้างขวาง เกื้อกูลชีวิตของเราและคนรอบข้างไปพร้อมกัน และก่อนจะอธิษฐานทุกครั้ง จงทำใจให้สงบ เพราะจิตที่สงบคือจิตที่มีพลัง เมื่ออธิษฐานจากใจที่นิ่งและใส บุญย่อมชัดเจนและมีกำลังที่สุด ดังนั้น แม้คุณจะสวดมนต์และทำความดีโดยไม่อธิษฐาน บุญก็ยังเกิด แต่หากคุณเพิ่มการตั้งจิตอธิษฐานเข้าไป บุญนั้นจะไม่เพียงทำให้ชีวิตดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังพาใจเราเข้าใกล้ความสงบและปัญญาในทางธรรมมากยิ่งขึ้นด้วย